สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ กรณีหญิงสาวชาวไทยทำงานในประเทศอิตาลี ออกมาร้องทุกข์อ้างว่าถูกคนสนิทของนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง จินตหรา พูนลาภ หลอกลวงเอาเงินไปสูงกว่า หกล้านบาท โดยใช้เหตุผลว่ามารดาจะฆ่าตัวตาย ทำให้หญิงสาวหลงเชื่อ และโอนเงินให้ ตามที่เป็นกระแสวิจารณ์นั้น ล่าสุดวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทีมผู้สื่อข่าวได้มีการเดินทางไปพบกับนางนกนามสมมุติ ผู้เสียหาย ซึ่งวันนี้ได้เข้ามาที่สำนักงานทนายความ ทนายคู่ใจของทนายรณรงค์แก้วเพชร ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม แต่ยังไม่ได้พูดคุย ก็ร้องไห้ออกมาก่อน จากนั้นมีการปรึกษาเรื่องคดีความประมาณสองชั่วโมง ก่อนนางนกจะออกมาให้สัมภาษณ์ว่า ตนสูญเงินทั้งหมด รวมทรัพย์สิน สิ่งของแบรนด์เนมที่ให้กับผู้ชายคนนี้ ไปทั้งหมดมากกว่า หกล้านบาท จำนวนนี้เป็นเงินสดประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาท ตนเป็นคนไทยที่เปิดร้านอาหารไทยในอิตาลีมา ยี่สิบ ปี ตนรู้จักผู้ชายคนนี้ ผ่านการติดตามข่าวของน้องชมพู่ และเริ่มติดต่อคุยกัน เนื่องจากตนเพิ่งรู้ว่า ผู้ชายคนนี้เป็นคนสนิทของจินตหรา พูนลาภ หลังจากที่มีการทักทายคุยกัน ก็ตามประสาแฟนคลับที่อยากส่งของขวัญให้ แต่ช่วงนั้นมีโควิด สิบเก้า ระบาด ทำให้ตนขาดการติดต่อไป จนผ่านไป สิบถึงสิบห้า วัน ตนติดต่อหาผู้ชายคนนี้ ผ่านแชทเฟซบุ๊กเรื่องการส่งของขวัญให้ แต่ผู้ชายคนนี้ได้มีการอ้างว่า ของที่จะส่งให้ราคาแพง จึงขอให้เอาเงินมาช่วยดีกว่า หนึ่งแสน บาท เป็นเงินที่อ้างว่าจะใช้ลงทุนเกี่ยวกับประกันชีวิต ซึ่งลงทุนกับเพื่อน โดยตนเห็นว่าเป็นคนสนิทของจินตหรา จึงยินยอมให้ยืมเงินไป ตกเย็นผู้ชายคนนี้ยังอ้างว่า สรุปเงินที่ต้องใช้คือ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาท แต่ตนมีให้เพียง ห้าหมื่น บาท จึงโอนเพิ่มให้รวมเป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เมื่อผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ผู้ชายคนนี้ได้มีการโทรศัพท์มาขอยืมเงินอีก สองแสน บาท อ้างว่ามีคนป่วยเอาโฉนดที่ดินมาจำนองที่บ้าน และจะแบ่งดอกให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้ชายคนนี้ ขอเพียงเงินค่าขนม สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ภายหลังตนได้ทักไปถามผู้ชายคนนี้ว่า จะคืนเมื่อไหร่ ผู้ชายคนนี้อ้างว่า จะคืนเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านไปอีกหนึ่งสัปดาห์ ผู้ชายคนนี้พยายามจะขอยืมเงิน อีก หนึ่งแสนแปดหมื่น บาท อ้างจะเอาเงินไปดาวน์รถยนต์ แต่ตนไม่ได้ให้ ส่วนตัวไม่คิดว่าจะถูกหลอก เพราะผู้ชายคนนี้เป็นคนสนิทของจินตลา ตนก็ไม่เคยให้ใครยืมเงินมากขนาดนี้ ตนรู้จักผู้ชายคนนี้ ช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งตนโอนเงินส่งของให้หลายครั้ง นับจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รวมแล้วน่าจะหมดเงินไป หนึ่งล้านบาท ในช่วงปลายปี หกสาม ผู้ชายคนนี้ยังมีการอ้างว่า ป่วยเข้าโรงพยาบาล แต่เงินที่ประกันจ่ายแค่ สามพัน ด้วยความที่ตนห่วงเรื่องโควิด สิบเก้า สุดท้ายผู้ชายคนนี้ นอนโรงพยาบาลหมดเงินไปอีก สามหมื่น บาท โดยครั้งนี้เพื่อนของผู้ชายคนนี้ ติดต่อมาหาตน อ้างว่า ผู้ชายคนนี้ไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าห้องพักของโรงพยาบาล จึงมาขอความช่วยเหลือตน ส่วนตัวยืนยันว่าไม่ได้คบกัน แต่ผู้ชายคนนี้ มักจะใช้คำพูดหวาน และพูดคุยกัน จนผู้ชายคนนี้เรียกตนว่าเป็นแฟน โดยที่ไม่เคยเจอกันตัวจริงๆ กระทั่งช่วงหนึ่งผู้ชายคนนี้ได้หายไปก่อน จะมีผู้ชายอีกคนติดต่อกลับมา และก็มีการอ้างว่า ตัวเองหนีหนี้รายวันที่ต้องส่งทุกวัน ทำให้ต้องหายไป โดยช่วงนี้เป็นช่วงที่ตนเสียเงินมากที่สุด คือช่วงเดือนมกราคม ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยได้มีโอนเงินรายวัน ห้าถึงหกหมื่น บาททุกวัน หากเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์ ต้องโอน หนึ่งแสนสามหมื่น บาท ส่วนที่ตนให้เงินไป เพราะเชื่อมั่นในฐานะ ที่สนิทสนมกับศิลปิน คิดว่าคงเป็นคนดี และอีกใจหนึ่งก็สงสาร ที่ตนเคยคุยกับแม่ของผู้ชายคนนี้ และแม่ก็เคยบอกว่าจะฆ่าตัวตาย มาไหว้ขอตนให้ตนช่วย ตนก็ไม่คิดว่าจะถูกหลอกแบบนี้ จึงตัดสินใจกลับไทยในวันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตนเคยปรึกษาพี่น้ำฟ้า ภรรยาของหมอป่า ให้ช่วยหานายหน้าที่ดินไปซื้อที่ดินของผู้ชายคนนี้ แต่ผู้ชายคนนี้ก็บ่ายเบี่ยง ทั้งนี้ตนกลับมาไทยกักตัว สิบห้า วัน ยังถูกหลอกให้โอนเงินอีก เก้าหมื่น บาท ที่ตนให้เงิน เพราะกลัวว่าผู้ชายคนนี้จะหนีและไม่ได้เงินคืน โดยข้ออ้างของผู้ชายคนนี้ก็คือ ไม่มีเงินจะกินข้าว รวมทั้งไม่มีเงินส่งหนี้รายวัน ตนจึงถอดทองคำให้กับพนักงานโรงแรมไปจำนำให้ ทั้งนี้เขาก็ยังเคยขอให้ตนซื้อโทรศัพท์และทองแปดบาท ซื้อของแบรนด์เนม เข็มขัด นาฬิกา รองเท้า และแว่นแบรนด์ดัง ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตนได้มีการเดินทางไปที่จังหวัดนครพนม เพื่อไปติดตามทวงหนี้ แต่ตนไปแบบไม่ให้ผู้ชายคนนี้รู้ และจะไปจัดการเรื่องการขายที่ดิน แต่ก็ถูกผู้ชายคนนี้หลอกเอาเงินไปอีกเกือบหนึ่งล้านบาท โดยอ้างเป็นค่าหนี้รายวัน แบบเช่นเดิม รอบนี้ส่วนใหญ่เป็นเงินสดที่ตนให้จนช่วงปลายเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นช่วงหาเสียงเลือกตั้งท้องถิ่น ผู้ชายคนนี้ก็ได้ส่งรายชื่อ คนที่จะให้เงินมา จนทำให้ผู้ชายคนนี้ชนะเลือกตั้ง อย่างไรก็ตามส่วนตัวที่ร้องไห้ เพราะเสียใจ ไม่เคยเจอแบบนี้ ตนคิดถึง อยากผูกคอตาย ส่วนตัวยอมรับว่าบางส่วนตนให้เงินไป ไม่ได้หวังเอาคืน แต่เงินสดที่ให้ไป สี่ถึงห้า ล้านบาท จากทรัพย์ทั้งหมดเกือบเจ็ดล้าน ทนายรณรงค์แก้วเพชรกล่าวว่า จากที่ได้รับเรื่องแล้ว คดีมีความก้ำกึ่งในหลายประเด็น ว่าการโอนเงินมูลค่ามากกว่า หก ล้านบาท จะเป็นเรื่องเพราะการเสน่หา เพราะการยืม มีการหลอกลวง ฉ้อโกง ชอบหรือไม่ชอบด้วยกฎหมาย คดีนี้หากพิสูจน์ว่ามีการหลอกลวง เช่น หากอ้างว่าเป็นหนี้ แล้วไม่ได้เป็นหนี้จริงๆ ก็เข้าข่ายฉ้อโกง หรือแม้แต่อ้างว่ามีคนมาจำนำที่ดิน และมาหลอกเอาเงินผู้เสียหาย ก็เข้าข่ายฉ้อโกง หากผู้ก่อเหตุจะอ้างว่าเป็นเรื่องเสน่หา ตนก็คิดแปลก เพราะสองฝ่ายไม่ได้จดทะเบียนกัน และมีอะไรทำให้ผู้เสียหายต้องโอนเงิน ยอมรับว่าเวลาอันสั้น มีการโอนเงินขนาดนี้ ถือว่าเยอะมาก ส่วนคู่กรณีจะใช้เหตุผลอะไร ก็เป็นสิทธิ์ แต่หลังจากนี้ต้องให้ผู้ที่เสียหาย รวบรวมหลักฐาน และจะเข้าแจ้งความ กรณีนี้หากมองเรื่องของสังคม คนก่อเหตุเป็นคนมีชื่อเสียง สิ่งที่เกิดขึ้นกับการให้โอนเงิน หกล้านบาทเพื่ออะไร ต้องออกมาชี้แจงต่อสังคม